สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
เออ โทรไปเขายังไม่รับเลยครับ
เหตุเกิดเมื่อวานกี่โมงนะที่โทรหาผมอ่ะ
เมื่อวานที่โทรหามันประมาณทุ่มหรือสองทุ่มเนี่ยครับ
เออ อยู่
ตอนนั้นเขากำลังไป เอาเงินไปจ่ายประกันตัวครับ
อ๋อเอาเงินไปจ่ายประกันตัว
ใช่ครับแต่ไม่รู้น้องเขาโดนกี่โมงนะครับ
อืม เดี๋ยวนะ เออสภอะไรนะ
พี่ใหม่ครับ
พิมายโคราชนี่นะ
ครับผม
แต่ตำรวจตั้งด่านไหมรู้ไหม
ไม่ทราบครับ ตอนที่แม่เขาโทรมาหามาเล่าผมอะ
แต่เขา อืม
ตอนนั้นเขากำลังหาเงินไปจะไปประกันตัวกัน
เออเขาเขาเอาเท่าไหร่
ห้าพันครับ
เอาห้าพัน
ครับผม
ได้ได้ได้คุยกับเด็กไหมเมื่อวานนี้ตอนที่หลังจากโทรคุยกับผมแล้ว
เขาก็โทรผมก็โทรไปว่าให้เอาเบอร์น้องคนที่โดนจับโดนไหลมาข้าจะเอาให้ผู้ใหญ่เกรียงไกรนะครับ
อืม
แต่น้องมันมันกลัวมันไม่กล้ามันก็เลย ไม่ให้ไม่อะไรเขาตรงแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกงั้นก็บอกขอบคุณผู้ใหญ่ไปอะไรไป
อืม
แต่มัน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 ไม่ได้ครับผมว่า
อืม
เพราะว่า ตอนตรวจฉี่ตำรวจจะไม่มีสิทธิ์จับกุมใช่ไหมครับแค่ลงบันทึกประจำวันหรือ
ก็ปล่อยตัวไป
ทำประวัติไว้
อืมใช่
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ทางบ้านเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยน้องมันก็กลัวเลยทีนี้ก็ พอแม่แม่ผมเล่าให้ฟังว่า พอจ่ายเงินไปแล้วอะ
อืม
พอหันหลังให้ก็ตำรวจก็แยกย้ายกันไปเลย
<laughs> เออ อ่ะเด็กอายุเท่าไหร่นะครับ
น้องตอนนี้ ประมาณยี่ ยี่หกยี่สิบเจ็ดหรือไงเนี่ยครับผมจำอายุไม่ได้
เออ ก็ก็อายุไม่น้อยอยู่อายุไม่น้อยอยู่ ก็นี่แหละ
ครับผม
ช่องทางถ้าไปเสพมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็น ช่องทางให้ตำรวจได้มาข่มขู่รีดไถพวกเราครับ
ครับ
ทางที่ดีก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับยาแค่นั้นแหละ แต่ถ้ายุ่งมันก็จะมันก็จะตกเป็นเป็นเบี้ยให้พวกเขาอยู่แบบนี้
ครับ ครับ
ก็ตกลงจ่ายเงินเสร็จกี่โมงอ่ะ
ก็ ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็มาดูเวลาเพราะว่าตอนคุยกับผู้ใหญ่เสร็จก็ ตอนนั้นเขากำลังจ่ายเงินจ่ายอะไรกันอยู่ครับ
อืมสภ.พิมายเนาะ
ครับผม
อ้าวขอบคุณมากมีอะไรโทรมานะครับ
เอ่อแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยผมเห็น
ครับ
คนเพื่อนผมแถวว่าแถว ทางในหมู่บ้านนะครับ
อืมหมู่บ้านอะไรอ่ะ
หมู่บ้านตะบองครับ
หมู่บ้านตะบองครับ
อำเภอพิมายนะครับ
อ่าฮะ
เขาตำรวจชอบไปกักในซอยในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
มันเป็นหมู่บ้านใหญ่หรือยังไงครับ
ใช่ครับหมู่บ้านใหญ่
เอ่อมี ประชากรประมาณกี่ครอบครัวได้ครัวเรือนได้
โอ้โห
ถึงพัน
มัน
พันไหม
ทั้งหมดมันมันเป็นทั้งหมดมันสี่หมู่หรือห้าหมู่เนี่ยครับ
อ๋อสี่หมู่สี่หมู่โอเคใหญ่ใหญ่
ครับผม
ตำรวจก็ชอบไปกัก ตั้งด่านหรือยังไง
ไม่ไม่ตั้งกลวยไม่ตั้งอะไรครับไปจอดจักตามสี่แยกตามอะไรเนี่ย
อืม แล้วตัว
เราเรียกมอไซค์เราเรียกจับตรวจฉี่อย่างเงี้ย
บ้านบ้านอะไรนะ
หมู่มาตะบองครับ
หมู่บ้านตะบองเนี่ยอยู่ห่างจากอำเภอ มากไหมครับ
อยู่ห่างจากอำเภอประมาณสิบหกกิโลครับ
อืมแต่เป็นหมู่บ้านใหญ่
ครับผม
เอาแล้วตำรวจที่ที่เขาตั้งด่านเมื่อวานมันอยู่ในเขตอำเภอพิมายหรือในเขตอยู่ในตำบลในตำบล
ใช่ครับ น่าจะอยู่ในตัวเมืองอำเภอพิมายเพราะว่าน้องก็ทำงานอยู่ใน ในเมืองพิมายนะครับ
อ๋อ น่าจะเป็นสภ.พิมายมันมีสภ.ย่อยไหมแถวนั้นนะ บ้านบ้านเรามีสภ.ย่อยไหมครับ
ไม่มีนะครับ
อ๋อมีที่นี่ที่เดียวที่นี่สภ.พิมายที่เดียวนะ
ครับผม
อือฮึ ก็ตั้งทุกวันหรือยังไงไปดักจับทุกวัน
ก็มันก็ไปก็บ่อยอยู่นะครับไม่ไม่ถือว่าทุกวันแต่ไปบ่อย
ไปดักจับเด็ก
อย่างไป ก็มีจับตรวจฉี่บ้างจับชาวบ้านจับไปสวนไปนาเมาอะไรอย่างเงี้ยจับหมดเลยครับ
อืม แต่ด่านไม่ตั้ง
ก็ไปจอดรถข้างทางก็ยืนกันสามสี่คนก็มีครับ
อืม
บางทีก็ซุ่มอยู่ ในป่าในอะไรก็มีโมมอไซค์ มอไซค์มากระโดดออกมาขวางจับอะไรประมาณเนี้ย
อืมเอาทีหลังก็ถ่ายภาพนิ่งมาก็ได้ถ้าไม่กล้าถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งมาด้วยนะ
ครับผม
ให้คนของพวกเราถ่ายแอบถ่ายก็ได้นะ
ครับผม
จะได้รู้ว่าใคร ไปเป็นคนไปตั้งด่านนะครับ
ครับผม
เราขอบคุณมาก
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ